ผมพามาดูสถานการณ์คริปโตเคอเรนซีในสหรัฐอเมริกานิดหนึ่งนะ เราทราบกันดีว่าถ้าทรัมป์ชนะคริปโตเป็นอย่างหนึ่ง ถ้ากัมมาลาชนะก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้มีเสียงออกมาจากคุณชัคชูเมอร์ ชัคชูเมอร์เนี่ยเป็น lawmaker เป็นคนดูกฎหมาย เป็นมันสมองดีกว่านะของเดโมแครตนะ เราจะเห็นสถานการณ์สำคัญสำคัญเรื่องของเพดานหนี้นะครับที่แล้วที่สหรัฐอเมริกามีปัญหานะฮะแล้วก็โอ้โหสู้รบกันยาวนานชัคชูเมอร์ก็อยู่ในเกมตลอดนะอยู่ในการประชุม อยู่ในการพูดคุยของโจไบเดนนะครับวันนี้มาเป็นกามาลาแล้วเนี่ยชัคชูเมอร์ก็ยังมีบทบาทอย่างชัดเจนนะครับมีการออกมาเนี่ยนี่คือชัคชูเมอร์นะกำลังพูดอยู่เดี๋ยวจะให้ฟังนะประมาณ 2 นาที แต่ว่าบทโดยสรุปเนี่ยเราเห็นเลยนะว่า Congress has responsibility to provide common sense regulations on crypto นะครับ มีการออกมายืนยันนะบอกว่า we are here today เรามาในวันนี้เนี่ย because we support Vice President Kamala Harris นะครับเรามาวันนี้เนี่ยเพราะว่าเราต้องการจะ support สนับสนุนคุณกามาลานะซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีในตอนนี้นะครับ to be our next president นะเพื่อที่จะให้เป็น next president หรือประธานาธิบดีคนต่อไป and believe in the future of crypto แล้วเราก็เชื่อในอนาคตของคริปโตโอ้โห ไอ้ประโยคหลังเนี่ยกับประโยคหน้าเนี่ยมันมาเอามาคู่กันถูกป่ะทำไมต้องมาพูดอยู่ในประโยคเดียวกัน ก็เราสนับสนุนให้กามาลาเป็นประธานาธิบดีแล้วเราก็เชื่อใน future of crypto นะฮะเห็นไหมครับว่าประโยคแบบนี้มันออกมาจากปากของฝั่งเดโมแครตแล้วนะฮะปกติเนี่ยเดโมแครตก็จะไม่ได้ออกมาพูดอะไรแบบนี้มากมายนัก ตอนนี้มา believe future of crypto ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ชี้นิ้วไปบอกว่ามันไม่ work มันเป็น scam นะตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนท่าทีเรียบร้อยแล้ว Crypto has grown more influence นะก็บอกว่าคริปโตเนี่ยมันเติบโตอย่างมากนะแล้วมันก็มีอิทธิพลกับคนหลาย ๆ คนมากกว่าที่คาดคิดไว้เยอะเลยนะฮะตอนนี้เนี่ย 20%ของคนอเมริกันเนี่ยมีคริปโตเรียบร้อยแล้วนะ 20%ของคนอเมริกันถือครองคริปโตเรียบร้อยแล้วนะครับ Congress has responsibility to provide common sense regulation ดังนั้นเนี่ยสภาคองเกรสจึงเป็นหน้าที่ของสภาคองเกรสนะครับที่จะต้องจัดการเรื่องตัวบทกฎหมายนะการกำกับดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะครับ and we need your support to make it นะเราต้องการนี่ก็หาเสียงชัดๆเลย need your support ก็หมายความว่าให้ทุกคนเลือกกามาล่าแหละนะฮะเพื่อที่จะ support แล้วก็ regulate ตรงนี้นะครับ My goal is to bring both sides of the นี่เห็นไหมนี่กาวนะบอกว่าจะเป้าประสงค์ของผมเนี่ยต้องการทำสองฝั่งให้สำเร็จนะครับ ฝั่งหนึ่งก็คือกำกับดูแล ฝั่งหนึ่งคือเรื่องของนำ innovation ไปพัฒนานะก็คือก็ชมคริปโตแหละ ฝั่งหนึ่งก็ต้องกำกับดูแล ฝั่งหนึ่งก็อยากจะให้เทคโนโลยีมันได้ใช้งาน นี่คือเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเอ๊ะ คุ้นๆนะประโยคแบบนี้เดี๋ยวฟังคุณชัคชูเมอร์พูดนิดนึงแล้วกันนะฮะ
So it's great to be here for everybody with so many leaders in crypto. And I appreciate this great invitation.
คริปโต
First, let me thank Mark, not only for his introduction, but as I said, for doing so many good things in so many good areas. This guy cares about things, and he calls me up about them all the time. Make this part of the world better, that part of the world better, etc. I also want to thank Sheila Warren and all of you for being here. Now, there's great enthusiasm for the Harris-Walz ticket from every corner of our country. You can feel it, you can see it, you can smell it. It's gotten Democrats
ตรง ประโยคนี้น่ารักมากนะฮะ You can feel it, you can see it นะคุณเห็นมันได้คุณรู้สึกมันได้คุณ smell มันได้ด้วยนะคุณดมมันได้ด้วยนะฮะได้กลิ่นมันด้วยอ่ะ
and Americans as a whole who are worried about the advent of Donald Trump so excited. And why are we here today? Because we all support Vice President Kamala Harris to be our next president, and we all believe in the future of crypto.
เห็นไหมโอ้ประโยคหลังนี่เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเลยนะฮะบอกว่าเราเนี่ยเราทำไมถึงมาที่นี่รู้ไหมก็เพราะว่าเรามาเพราะว่าเราต้องการจะ support ท่านรองประธานาธิบดีกัมมาลาแฮร์ริสนะฮะแล้วเราก็เชื่อมั่นใน Future of Crypto ด้วยนะฮะอ่ะก็
As Mark outlined.
จริงๆผมก็อ่านหมดแล้วนะขออนุญาตไม่ต้องเปิดจบแล้วกันนะขอวิเคราะห์เลยนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวล้วนๆไม่ให้วิเคราะห์อะไรหรอกนั่นเผื่อมานั่งเมาส์กันแล้วกันปัญหาที่ผมฟังนะคือไบเดนเนี่ยก็เป็นประธานาธิบดีมานี่จะจบสมัยแล้วกัมมาลาก็อยู่กับไบเดนมาโดยตลอดเราเห็น action ของทั้งคู่นะรวมถึงคุณชัคชูเมอร์ด้วยนะที่ออกมาพูดวันนี้เนี่ยเราเห็นมาตลอด3ปีครึ่งอะนะฮะเราเห็นมันไม่ใช่ภาพที่เขาพูดอะนะฮะเราเห็นมันเป็นภาพอีกแบบหนึ่งแกรี่เกนสเลอร์จัดหนักนะฮะแล้วไบเดนด่าคริปโตเยอะอีกต่างหากนะฮะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะแค่ตอนนี้เงียบๆไปแล้ววันนี้พอกำลังจะเข้าสู่เลือกตั้งนะโดนัลด์ทรัมป์หันมาสนับสนุนคริปโตเนี่ยแกถึงขั้นต้องออกมาพูดว่าเชื่อใน Future of Crypto นะคำถามก็คือว่าแล้วระหว่างที่ก่อนหน้านี้3ปีครึ่งเนี่ยมันไม่พูดคำนี้ล่ะ <laughs> นะผมก็เลยรู้สึกมันแปลกๆมันจะย้อนแย้งนิดหนึ่งว่าก่อนหน้านี้มันด่าแล้วก็ว่าเนาะแต่พอเวลากำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วมันต้องหาเสียงกันจริงๆเนี่ยวันนี้มาเชื่อในคริปโตนะฮะแต่ว่าเท่าที่ฟังมันก็ยังไม่ได้มีนโยบายอะไรชัดเจนนะแต่ว่ามาเชื่อในคริปโตแล้วเดี๋ยวก็จะกำกับดูแลจะสนับสนุนคริปโตจะ support แต่ support ยังไงล่ะนะมันไม่ได้มีการพูดออกมาอย่างชัดเจนสักเท่าไหร่นะอันนี้ในความรู้สึกผมนอกเหนือจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีคนที่เป็นหัวหอกนะในการสนับสนุนเรื่องคริปโตถ้ายังจำสองสาวทรงพลังได้นะครับคนหนึ่งเนี่ยมันมาจากฝั่งของเดโมแครตอีกคนหนึ่งเนี่ยมาจากฝั่งของริพับลิกันนะคนที่มาจากริพับลิกันคือซินเทียรูมิสนะได้ยินชื่อบ่อยนะครับแต่ว่าคนที่มาจากฝั่งเดโมแครตเนี่ยก็คุณคริสเตียนเกเลแบนนะครับวันนี้คุณเกเลแบนนะออกมาสนับสนุนเต็มที่นะครับเพราะว่าแกเป็นสองสาวนะจับคู่กับฝั่งของซินเทียรูมิสทาง Republican นะคู่กันมาโดยตลอดแล้วก็สนับสนุนคริปโตมาโดยตลอดนะครับในขณะที่พรรคของแกเนี่ยไม่มีแกคนเดียวแหละที่ออกมาเต้นอยู่คนเดียวนะคุณเกเรแบนอันนี้คุณเกเรแบนก็เข้าประชุมครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าต้องการ support ไอ้แคมเปญที่ชื่อ Crypto for Harris น่าสนใจนะแกก็ บอกว่าเดี๋ยวจะผลักดันทุกอย่างเลยนะแล้วก็จะทำให้ทุกอย่างมันเป็น pro crypto อะไรก็ว่าไปนะแต่เหมือนจะมีแกพูดคนเดียวผมว่านะคือคนที่พูดได้ดีที่สุดน้ำหนักดีที่สุดก็คือต้องเป็นกามาล่าเองนะแต่วันนี้เรายังไม่เห็นกามาล่าพูดนะแต่ในขณะที่ฝั่งทรัมป์เนี่ยทรัมป์พูดชัดเจนแล้วเอางี้งี้งี้1 2 3 4จะเอาบิตคอยเป็น strategic reserve อะไรก็ว่าไปนะกามาล่าเนี่ยยังไม่เห็นออกมาพูดเรื่องนี้ มันจะยังไม่มีน้ำหนักถ้ากามาล่าไม่พูดเองนะฮะผมมองว่าอย่างนั้นนะนี่คนอื่นออกมาพูดอยู่ชัคชูเมอร์พูดก็งั้นๆแหละนะฮะก็บอกจะ support แล้วยังไงนะฮะแล้วก็คุณกิเลแบนออกมาพูดแล้วยังไง ก็อันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น ภาพมันเริ่มมาแล้วนะแต่ว่า detail ยังไม่มีนะไอ้ Crypto for Harris ที่บอกว่าจะประกาศภายในสัปดาห์นี้ก็มีการพูดคุยมีการประชุมกันแล้วนะฮะแต่รอดูอีกทีหนึ่งว่ารายละเอียดมันจะออกมายังไงแล้วก็คุณกัมมาลาจะออกมาพูดแบบชัดเจนมากแค่ไหนนะครับ